สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้ทั่วทั้งภูมิรัฐศาสตร์กำลังสั่นสะเทือนเมื่อ 26 ชาติประกาศรวมพลังปิดล้อมรัสเซียในหลายมิติทั้งทางการทหารเศรษฐกิจและข่าวกรองขณะที่กองทัพรัสเซียเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยมีการปรับกำลังปรับแผนและเตรียมเปิดฉากปฏิบัติการตอบโต้ที่อาจพลิกโฉมสมรภูมิยุโรปอย่างสิ้นเชิงการเคลื่อนไหวของกองกำลังในแนวรบตะวันตกและเหนือกำลังเพิ่มระดับความตึงเครียดขณะเดียวกันพันธมิตรของรัสเซียก็กำลังจับตาสัญญาณความขัดแย้งใหม่ที่อาจปะทุได้ทุกเมื่อโลกกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ซึ่งการตัดสินใจของแต่ละประเทศอาจกำหนดทิศทางความมั่นคงระดับโลกในอนาคตและทุกฝีก้าวของปฏิบัติการครั้งนี้จะถูกจับตาโดยประชาคมโลกอย่างใกล้ชิด การรวมตัวของ 26 ชาติที่เพิ่มแรงกดดันทางทหารและการเมืองต่อรัสเซียอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้นเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของภูมิรัฐศาสตร์โลกและความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจในยุคปัจจุบันการตัดสินใจของประเทศจำนวนมากขนาดนี้ในการร่วมมือกันเพื่อกดดันรัสเซียไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุผลเดียวแต่เป็นผลรวมของปัจจัยเชิงยุทธศาสตร์ความมั่นคงประวัติศาสตร์ความขัดแย้งและผลประโยชน์ร่วมกันที่กำลังถูกท้าทายอย่างหนักการรวมตัวระดับนี้ไม่ได้หมายถึงการเคลื่อนไหวทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการประสานพลังในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจการทำสงครามข่าวสารการข่าวกรองการเคลื่อนย้ายกำลังพลการสนับสนุนทางเทคโนโลยีและการเสริมพันธมิตรที่มีอยู่แล้วให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เป้าหมายหลักคือการจำกัดอำนาจของรัสเซียบนเวทีโลกและสร้างแรงกดดันที่มากพอจะทำให้รัสเซียต้องทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ประเทศเหล่านี้หลายชาติเป็นสมาชิกของเนโตขณะที่บางชาติแม้ไม่ใช่พันธมิตรโดยตรงก็เข้าร่วมด้วยความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของภูมิภาคตนเองหากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับตะวันตกทวีความรุนแรงขอ อึนก็อาจนำไปสู่การขยายวงของความขัดแย้งที่ไร้จุดสิ้นสุด ความร่วมมือระหว่าง 26 ชาตินี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการควบคุมอิทธิพลของรัสเซียในหลายด้านโดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกซึ่งถูกมองว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียต้องการรักษาไว้เพื่อความมั่นคงของตนเอง ความพยายามของรัสเซียในการขยายอำนาจและป้องกันการคุกคามจากภายนอกถูกตีความโดยประเทศฝั่งตะวันตกว่าเป็นการละเมิดความมั่นคงของเพื่อนบ้านและเป็นภัยต่อเสถียรภาพของทวีปทำให้เกิดการตอบสนองที่รุนแรงและเป็นระบบมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาประเทศที่เข้าร่วมการล้อมรัสเซียครั้งนี้ต่างมีบทบาทเฉพาะของตนเองบางชาติรับผิดชอบด้านการข่าวกรองบางชาติส่งกำลังสนับสนุนทางทหารบางชาติให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีบางชาติรับบทเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์หรือปฏิบัติการทางอากาศความร่วมมือที่หลากหลายเช่นนี้ทำให้รัสเซียต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทุกทิศทางในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้การรวมตัวของ 26 ชาติยังส่งสัญญาณสำคัญไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกว่าการกระทำเชิงรุกของรัสเซียไม่สามารถดำเนินต่อไปโดยไม่ถูกท้าทายอีกต่อไป การเพิ่มแรงกดดันอย่างเป็นระบบนี้ยังมีผลต่อการรับรู้ของประชาชนทั่วโลกเกี่ยวกับบทบาทของรัสเซียในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการทำสงครามข่าวสารที่ทั้งสองฝ่ายพยายามสร้างมุมมองของตนเองให้เป็นที่ยอมรับมากที่สุด ฝั่งประเทศพันธมิตรพยายามชี้ให้เห็นว่าความร่วมมือครั้งนี้เป็นการปกป้องระเบียบโลกและรักษาความมั่นคงขณะที่รัสเซียตอบโต้ด้วยการกล่าวหา ว่าตะวันตกกำลังพยายามล้อมรัสเซียเพื่อทำลายอำนาจอธิปไตยของตนการต่อสู้บนสนามข่าวสารจึงเข้มข้นไม่แพ้การเคลื่อนไหวของกองทัพ แรงกดดันทางเศรษฐกิจจาก 26 ชาติก็มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อรัสเซียมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินการจำกัดการนำเข้าและส่งออกสินค้าการห้ามทำธุรกรรมกับธนาคารรัสเซียและการตัดอุปกรณ์เทคโนโลยีชั้นสูงถือเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจรัสเซียต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้นแม้รัสเซียจะพยายามปรับตัวด้วยการหาตลาดใหม่หรือสร้างพันธมิตรใหม่แต่ก็ไม่สามารถลดผลกระทบได้ทั้งหมดเพราะประเทศจำนวนมากที่มีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลกต่างเข้าร่วมการล้อมครั้งนี้ทำให้แรงกดดันมีทั้งความกว้างและความลึกในเวลาเดียวกัน ในเชิงทหารการรวมตัวของ 26 ชาติทำให้การเคลื่อนไหวของพันธมิตรตะวันตกมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมการตั้งฐานสนับสนุนในยุโรปตะวันออกการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศการเสริมกำลังขีปนาวุธการฝึกซ้อมรบข้ามชาติและการแบ่งปันข้อมูลทางยุทธศาสตร์ทำให้รัสเซียต้องรับมือกับภัยคุกคามหลายระดับพร้อมกันความสามารถของเนโตในการเคลื่อนกองกำลังอย่างรวดเร็วรวมถึงเทคโนโลยีทางทหารที่เหนือกว่าในหลายด้านทำให้รัสเซียต้องปรับยุทธศาสตร์การป้องกันอย่างเร่งด่วนสถานการณ์นี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นเพราะรัสเซียเองก็มีขีดความสามารถ ด้านอาวุธยุทธศาสตร์ซึ่งทำให้ทุกประเทศต้องระวังไม่ให้ความตึงเครียดลุกลามไปสู่จุดที่ควบคุมไม่ได้การที่ 26 ชาติประกาศล้อมรัสเซียยังสะท้อนถึงความกังวลของนานาชาติว่าการขยายตัวของความขัดแย้งอาจนำไปสู่ภาวะสงครามขนาดใหญ่การเคลื่อนไหวของกองทัพในยุโรปตะวันออกและทะเลบอลติกรวมถึงการขยายบทบาทของกองกำลังเนโตในภูมิภาคเป็นสัญญาณว่าประเทศต่างๆไม่ต้องการปล่อยให้สถานการณ์บานปลายโดยที่ไม่มีการเตรียมพร้อมแม้ว่าประเทศเหล่านี้จะพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงแต่ทุกฝ่ายก็พร้อมตอบสนองทันทีหากรัสเซียดำเนินการเชิงรุกเกินเส้นที่ถูกกำหนดไว้ ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่าง 26 ชาติยังทำให้รัสเซียต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวมากขึ้นในเวทีการทูตการประชุมระดับนานาชาติหลายแห่งหยิบประเด็นรัสเซียขึ้นมาเป็นหัวข้อสำคัญมีการจำกัดบทบาทของรัสเซียในหลายสถาบันระหว่างประเทศซึ่งส่งผลให้ความสามารถของรัสเซียในการใช้เวทีเหล่านี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนลดลงอย่างเห็นได้ชัดการใช้แรงกดดันทางการทูตควบคู่กับมาตรการอื่นๆทำให้สถานะของรัสเซียบนเวทีโลกเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการรวมตัวของ 26 ชาติไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ระยะสั้นแต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนสมดุลอำนาจระดับโลกที่กำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วและอาจส่งผลต่อทิศทางของความมั่นคงระหว่างประเทศในระยะยาว การเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียที่เพิ่มระดับการเตรียมพร้อมเชิงรุกเพื่อตอบโต้สถานการณ์ที่ถูก 26 ชาติประกาศล้อมนั้นเป็นสัญญาณชัดเจนว่ารัสเซียมองความเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออธิปไตยและความมั่นคงของตนความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้มอสโกต้องเร่งปรับโครงสร้างกำลังการวางยุทธศาสตร์และคำสั่งปฏิบัติการในหลายแนวรบอย่างเร่งด่วนหนึ่ง ในสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการยกระดับหน่วยรบเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคที่มีความอ่อนไหวมากที่สุดเช่นชายแดนยุโรปตะวันตกพื้นที่คาลินินกราดแคว้นลูฮานและโดเนตสก์รวมถึง อาร์กติกที่รัสเซียถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญการเพิ่มกำลังพลการเสริมยุทโธปกรณ์การเคลื่อนขีปนาวุธและการจัดเตรียมหน่วยรบพิเศษทำให้ความพร้อมของกองทัพรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังฝั่งตรงข้ามว่ารัสเซียพร้อมตอบโต้ในทุกระดับ นอกจากการเสริมกำลังตามแนวรบแล้วรัสเซียยังได้เพิ่มการซ้อมรบอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการฝึกภายใต้สภาพแวดล้อมที่จำลองสถานการณ์การถูกโจมตีจากหลายด้านพร้อมการเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการซ้อมรบขนาดใหญ่ในแถบตะวันตกและแถบเหนือสะท้อนให้เห็นถึงแผนรับมือที่กองทัพรัสเซียเตรียมไว้หากความขัดแย้งยกระดับขึ้นจริงนอกจากนี้ยังมีการปรับระบบสื่อสารทางทหารให้มีความปลอดภัยและคล่องตัวมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงที่ฝ่ายตรงข้ามจะสกัดกั้นข้อมูลทางยุทธศาสตร์ด้วยการเสริมมาตรการป้องกันทางไซเบอร์ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญเพราะรัสเซียรับรู้ว่าการทำสงครามในยุคปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนามรบทางกายภาพแต่ยังรวมถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่อาจทำให้ระบบสั่งการของกองทัพหยุดชะงักได้ กองทัพรัสเซียยังให้ความสำคัญกับการเคลื่อนขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีบทบาทอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศหรือการโจมตีด้วยโดรนระดับสูงระบบ S-400 และ S-500 ถูกนำไปติดตั้งในพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันอากาศยานและขีปนาวุธจากฝ่ายตรงข้ามในขณะเดียวกันรัสเซียก็มีการขยายการเคลื่อนไหวของเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลรวมถึงโดรนลาดตระเวนเพื่อเก็บข้อมูลข่าวกรองและเฝ้าระวังการเคลื่อนกำลังของฝ่ายที่ร่วมการล้อมครั้งนี้การเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้ ความตึงเครียดยิ่งทวีขึ้นเพราะทุกการบินสำรวจหรือการเคลื่อนกำลังก็อาจนำไปสู่การปะทะโดยไม่ตั้งใจได้ ส่วนในด้านกองเรือรัสเซียได้เสริมกำลังเรือรบในทะเลบอลติกและทะเลดำโดยเฉพาะเรือดำน้ำติดขีปนาวุธที่ถือเป็นอาวุธยุติความขัดแย้งระดับยุทธศาสตร์การเพิ่มกองเรือในภูมิภาคเหล่านี้เป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียต้องการรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ทางทะเลและพร้อมขัดขวางการเคลื่อนไหวใดๆของฝั่งตะวันตกที่อาจคุกคามพื้นที่ทางทะเลของตนนอกจากนี้รัสเซียยังเพิ่มการลาดตระเวนตามเส้นพรมแดนที่มีความเสี่ยงสูงรวมถึงจุดตรวจทางทหารที่เชื่อมต่อกับกลุ่มพันธมิตรยุโรปตะวันออกเพื่อรับมือกับความเป็นไปได้ของการแทรกซึมจากหน่วย พิเศษของฝ่ายตรงข้าม รัสเซียยังได้เสริมกำลังในด้านอาวุธความแม่นยำสูงและระบบขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์เช่นอิสคอนเดอร์และคินเซอร์ซึ่งเป็นระบบที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในระยะไกลการเคลื่อนขีปนาวุธเหล่านี้ไปยังพื้นที่แนวหน้าไม่เพียงเพิ่มความพร้อมในการตอบโต้แต่ยังทำหน้าที่เป็นกลไกกดดันทางยุทธศาสตร์เพื่อลดความมั่นใจของ 26 ชาติที่เข้าร่วมการล้อมครั้งนี้เพราะทุกการเคลื่อนไหวของอาวุธประเภทนี้สามารถทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันการยกระดับความพร้อมของกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ก็ทำให้ หลายประเทศจับตาอย่างระมัดระวังเพราะแม้จะไม่ถูกใช้งานโดยตรงแต่การย้ายกำลังหรือส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ก็เพียงพอที่จะทำให้สถานการณ์ทั่วโลกตึงเครียดขึ้น ด้านการข่าวกรองรัสเซียได้เพิ่มมาตรการในการติดตามความเคลื่อนไหวของกองทัพและรัฐบาลของทั้ง 26 ชาติอย่างเข้มข้นโดยใช้ทั้งระบบดาวเทียมโดรนลาดตระเวนเครื่องบินสอดแนมและเครือข่ายข่าวกรองภาคพื้นดินการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกและการประเมินความเสี่ยงรายวันถูกนำมาใช้เพื่อปรับยุทธศาสตร์ตามสถานการณ์จริงแบบทันทีการมีข้อมูลที่แม่นยำเป็นหัวใจสำคัญของการเตรียมพร้อมเชิงรุกเพราะทำให้รัสเซียสามารถคาดการณ์การโจมตีหรือการเคลื่อนไหวของพันธมิตรตะวันตกก่อนที่สถานการณ์จะลุกลาม รัสเซียยังได้จัดการเสริมระบบโลจิสติกทางทหารเพื่อรองรับความเป็นไปได้ของการปะทะระยะยาว เช่นการจัดสรรเสบียงการสำรองกระสุนการขยายคลังเชื้อเพลิงการเตรียมศูนย์ซ่อมบำรุงเคลื่อนที่รวมถึงการเพิ่มสายการผลิตยุทธปัจจัยในโรงงานทหารเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในระยะยาวการเตรียมความพร้อมเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่ใกล้แนวรบแต่ยังรวมถึงเขตหลังบ้านในรัสเซียซึ่งถูกเสริมกำลังด้วยหน่วยสนับสนุนและระบบป้องกันทางอากาศเพิ่มเติม ด้านจิตวิทยาทางทหารรัสเซียเพิ่มการสื่อสารเพื่อเสริมความมั่นใจให้ประชาชนและกำลังพลโดยอธิบายสถานการณ์ว่าเป็นการป้องกันประเทศจากการคุกคามของมหาอำนาจตะวันตกการปลุกขวัญกำลังใจและการสร้างความเชื่อในภารกิจป้องกันประเทศมีผลอย่างยิ่งต่อความพร้อมของทหารในสนามรบรัสเซียให้ความสำคัญกับการควบคุมสื่อและลดการแพร่กระจายของข้อมูลที่อาจทำให้เกิดความตื่นตระหนกภายในประเทศ ปฏิบัติการทั้งหมดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ารัสเซียไม่ได้เพียงตั้งรับแต่เตรียมพร้อมที่จะตอบโต้และขยายปฏิบัติการเชิงรุกหากจำเป็นการเพิ่มกำลังในหลายด้านพร้อมกันทำให้กองทัพรัสเซียสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างยืดหยุ่นและพร้อมรับมือกับทุกเส้นทางของความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ความตึงเครียดของสมรภูมิยุทธศาสตร์ในยุโรปและตะวันออกกลางที่อาจนำไปสู่การเปิดฉากครั้งใหม่กำลังกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียและกลุ่ม 26 ชาติทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งสองภูมิภาคนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่ขัดแย้งธรรมดาแต่เป็นหัวใจของความมั่นคงระดับโลกและศูนย์กลางผลประโยชน์ด้านพลังงานการทหารและยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจหากเกิดการปะทะหรือการเคลื่อนไหวเชิงรุกแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจส่งผลให้สถานการณ์ลุกลามออกไปสู่ความขัดแย้งวงกว้างได้ทันทียูเครนเป็นหนึ่งในจุดที่ความตึงเครียดยังคงสูง อย่างต่อเนื่องการสู้รบที่ยืดเยื้อทำให้ทั้งรัสเซียและฝ่ายสนับสนุนยูเครนต้องเพิ่มกำลังและยุทโธปกรณ์อย่างหนักการเสริมระบบอาวุธจากประเทศตะวันตกเช่นขีปนาวุธระยะไกลและระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงทำให้แนวรบมีความเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ารุนแรงขึ้นทุกขณะและยิ่งทำให้รัสเซียต้องตอบโต้ด้วยยุทธศาสตร์ใหม่ที่อาจทำให้ความขัดแย้งขยายวงออกไปมากกว่าเดิม ในยุโรปตะวันออกประเทศที่เป็นสมาชิกเนโตหลายชาติได้เพิ่มระดับการเตรียมพร้อมทางทหารโดยการเคลื่อนย้ายกำลังพลการซ้อมรบขนาดใหญ่และการติดตั้งระบบป้องกันที่รัสเซียมองว่าเป็นการยั่วยุโดยตรงสิ่งนี้ทำให้พื้นที่ชายแดนของโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียและเอสโตเนียกลายเป็นจุดร้อนที่อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะคาลินินกราดซึ่งเป็นดินแดนของรัสเซียที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางยุโรปตะวันออกการเสริมกำลังของทั้งสองฝ่ายในพื้นที่นี้ทำให้ความเสี่ยงของการปะทะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนอกจากนี้เส้นทางพลังงานของ ยุโรปซึ่งเชื่อมโยงกับรัสเซียก็เป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญท่อส่งก๊าซและโครงสร้างพื้นฐานพลังงานถูกจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะหากถูกโจมตีหรือถูกปิดกั้นก็จะส่งผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจของยุโรปหลายประเทศ ความกังวลในประเด็นนี้ทำให้หลายประเทศต้องเพิ่มการป้องกันโครงสร้างสำคัญและเตรียมรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น ในขณะที่ยุโรปเต็มไปด้วยความตึงเครียดตะวันออกกลางก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่มีผลโดยตรงต่อสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและตะวันตกพื้นที่นี้เปราะบางต่อความขัดแย้งอยู่แล้วจากปัจจัยทางศาสนาชนกลุ่มน้อยปัญหาการเมืองภายในและการแทรกแซงของมหาอำนาจรัสเซียมีบทบาทสำคัญในซีเรียโดยการสนับสนุนรัฐบาลอัสซาดและการประจำการกองทัพอากาศในฐานทัพเฮมิมการมีตัวตนทางทหารของรัสเซียในพื้นที่นี้ทำให้ตะวันออกกลางกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตะวันตกต้องจับตาอย่างใกล้ชิดหากเกิดการขยายวงความขัดแย้งขึ้นในซีเรียเลบานอนหรืออิรักก็อา จะทำให้สถานการณ์ลุกลามไปสู่ความขัดแย้งระดับภูมิภาคได้ในเวลาอันรวดเร็ว อีกทั้งความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลก็กลายเป็นปัจจัยที่โยงเข้ากับสถานการณ์ของรัสเซีย เพราะอิหร่านเป็นหนึ่งในชาติที่มีแนวโน้มสนับสนุนรัสเซียในเวทีโลกการเคลื่อนไหวของอิหร่าน เช่นการทดสอบขีปนาวุธการขยายอำนาจในซีเรีย และการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคทำให้ตะวันตกกังวลว่าความร่วมมือระหว่างรัสเซียและอิหร่านอาจขยายขอบเขตความขัดแย้งให้กว้างขึ้น ความเป็นไปได้ของการปะทะระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน จึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อรวมปัจจัยด้านพลังงานเข้าไปด้วยความตึงเครียดในตะวันออกกลางก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติผันผวนตามสถานการณ์และรัสเซียในฐานะผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่มีอิทธิพลอย่างมากในตลาดนี้ความผันผวนของราคาพลังงานอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือกดดันชาติในยุโรปที่พึ่งพาพลังงานจากภูมิภาคเหล่านี้ทำให้ตะวันออกกลางกลายเป็นสมรภูมิทางเศรษฐกิจราคาแพงที่ทุกฝ่ายต้องระมัดระวัง ยูเครนเป็นศูนย์กลางความขัดแย้งแต่ยุโรปและตะวันออกกลางคือเวทีที่ความขัดแย้งสามารถขยายวงได้การเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียในซีเรียมีผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของอิสราเอลและพันธมิตรตะวันตกขณะเดียวกันเนโตก็ขยายปฏิบัติการลาดตระเวนเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเป็นสัญญาณว่าตะวันตกเตรียมรับมือกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดปฏิบัติการของรัสเซียในตะวันออกกลางการขยายบทบาทของกองทัพจากทั้งสองฝ่ายทำให้พื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกลายเป็นจุดที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ ในยุโรปเหนือพื้นที่ทะเลบอลติกก็เป็นอีกจุดที่สถานการณ์ตึงเครียดเพิ่มขึ้นเนื่องจากฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมเนโตทำให้รัสเซียมองว่าพื้นที่รอบทะเลบอลติกกำลังถูกปิดล้อมการเสริมกำลังเรือรบและเครื่องบินลาดตระเวนในภูมิภาคนี้เป็นสัญญาณว่ารัสเซียเตรียมพร้อมรับมือกับการเผชิญหน้าที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอาจมีการตรวจจับการบินรบใกล้ชายแดนหรือเหตุการณ์เฉียดชนทางอากาศมากขึ้นซึ่งล้วนเป็นเหตุการณ์ที่อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและการตอบโต้ที่ยากควบคุม ในทะเลดำความขัดแย้งด้านเส้นทางเดินเรือและการควบคุมพื้นที่โดยรัสเซียทำให้ประเทศในภูมิภาคนี้ต้องเพิ่มระดับความระวังเป็นพิเศษความเสียหายต่อท่าเรือและเส้นทางขนส่งสินค้าอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจของยุโรปและตลาดอาหารโลกซึ่งเชื่อมโยงกับเสถียรภาพของหลายประเทศสถานการณ์เหล่านี้ทำให้ความตึงเครียดไม่ใช่แค่เรื่องของการเคลื่อนไหวทางทหารแต่ยังรวมถึงผลกระทบที่ลุกลามไปสู่ระดับโลก ความเคลื่อนไหวในสองภูมิภาคนี้ยังมีผลอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจของมหาอำนาจเพราะยุโรปคือแนวหน้าและตะวันออกกลางคือเวทีเสริมที่อาจทำให้สถานการณ์ขยายวงใหญ่ขึ้นหากรัสเซียต้องการเบี่ยงดุลอำนาจหรือสร้างแรงกดดันตะวันตกเพิ่มเติมการโจมตีหรือการขยายปฏิบัติการในตะวันออกกลางอาจเป็นทางเลือกหนึ่งขณะเดียวกันตะวันตกก็ต้องการป้องกันไม่ให้รัสเซียใช้ประโยชน์จากความไม่มั่นคงในภูมิภาคเหล่านี้เพื่อตอบโต้แรงกดดันจากยุโรป ทั้งหมดนี้ทำให้ทั้งยุโรปและตะวันออกกลางกลายเป็นพื้นที่ที่ความขัดแย้งสามารถปะทุขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะจากความตั้งใจหรือความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในสนามรบสถานการณ์จึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การเปิดฉากครั้งใหม่ที่โลกไม่อาจมองข้าม ปฏิบัติการข่าวสารหรือสงครามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการล้อมรัสเซียโดย 26 ชาติ ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่กำหนดทิศทางของสถานการณ์โลกในปัจจุบันการต่อสู้ไม่จำกัดอยู่แค่สนามรบหรือกำลังทหารอีกต่อไป แต่ได้ขยายเข้าสู่พื้นที่ของข้อมูลข่าวสารความจริงที่ถูกจัดรูปใหม่และการสร้างภาพลักษณ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของแต่ละฝ่ายโลกในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสื่อดิจิทัลทำให้ข้อมูลสามารถแพร่กระจายได้รวดเร็วส่งผลให้สงครามข้อมูลมีพลังมากกว่าที่เคยและทุกฝ่ายต่างพยายามใช้เครื่องมือนี้เพื่อโน้มน้าว ว่าทั้งประชาชนในประเทศตนเองและเวทีนานาชาติประเทศที่เข้าร่วมการล้อมมองว่าการสร้างความชอบธรรมผ่านข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การเคลื่อนไหวของตนได้รับการสนับสนุนจากทั่วโลกขณะเดียวกันรัสเซียเองก็ตอบโต้ด้วยปฏิบัติการข่าวสารที่เข้มข้นไม่แพ้กันพยายามสร้างการรับรู้ทางเลือกเพื่อท้าทายการกล่าวหาและลดผลกระทบจากแรงกดดันภายนอก กลุ่ม 26 ชาติใช้เครือข่ายสื่อกระทรวงการต่างประเทศองค์กรข่าวกรองและแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำของรัสเซียพร้อมทั้งเน้นย้ำว่าความร่วมมือของพวกเขามีเป้าหมายเพื่อปกป้องเสถียรภาพระหว่างประเทศการสื่อสารของฝ่ายตะวันตกเน้นความจำเป็นในการควบคุมการขยายอิทธิพลทางทหารของรัสเซียและมักใช้คำอธิบายที่เชื่อมโยงกับหลักการสากลเช่นสิทธิมนุษยชนความมั่นคงของยุโรปและการปกป้องประเทศที่เล็กกว่าการนำเสนอข่าวในลักษณะนี้ช่วยให้ประชาชนทั่วโลกมีแนวโน้มเห็นด้วยกับการล้อมรัสเซีย ออกจากนี้การเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมเอกสารข่าวกรองหรือคลิปเหตุการณ์ในสนามรบก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้สร้างภาพลักษณ์ว่าเหตุการณ์ต่างๆมีหลักฐานรองรับอย่างเป็นรูปธรรมการใช้ข้อมูลจำนวนมากในรูปแบบนี้ช่วยให้ฝ่ายตะวันตกได้เปรียบในด้านการรับรู้ของสาธารณชน รัสเซียในอีกด้านหนึ่งใช้ปฏิบัติการข่าวสารเพื่อตอบโต้การบิดเบือนและกดดันทัศนคติของประชาชนทั้งในและนอกประเทศ โดยอธิบายว่าการล้อมของ 26 ชาติเป็นความพยายามของตะวันตกในการทำลายอธิปไตยของรัสเซียและเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ระยะยาวในการโอบล้อมทางทหารรัสเซียเน้นการสื่อสารที่ผูกโยงกับความรักชาติความจำเป็นในการป้องกันประเทศและการแสดงให้เห็นว่าตะวันตกมีเจตนาซ่อนเร้นรัสเซียเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อรัสเซียนาทีและสปัตนิกรวมถึงเครือข่ายโซเชียลมีเดียทั้งยังใช้เทคโนโลยีด้านไซเบอร์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลเชิงรุกไป ยังประเทศต่างๆการสร้างภาพลักษณ์ว่ารัสเซียถูกคุกคามไม่เพียงทำให้ประชาชนภายในประเทศสนับสนุนรัฐบาลแต่ยังพยายามสร้างแนวร่วมในประเทศที่ไม่ต้องการให้มหาอำนาจตะวันตกเป็นผู้นำโลกฝ่ายเดียว สงครามข้อมูลในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเผยแพร่ข่าวสารแต่ยังรวมถึงการบิดเบือนข้อมูลการปิดบังข้อเท็จจริงการใช้ภาพหรือวิดีโอที่แยกออกจากบริบทและการสร้างเรื่องเล่าที่สอดคล้องกับเป้าหมายของฝ่ายตนการใช้บอทและบัญชีปลอมในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นอีกวิธีที่ถูกนำมาใช้เพื่อเร่งการแพร่กระจายของข้อมูลในมุมมองที่ต้องการบางครั้งข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงหรือผ่านการตีความใหม่เพื่อสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาต่อประชาชนสงครามข้อมูลในยุคดิจิทัลจึงมีความซับซ้อนและยากแก่การตรวจสอบมา กว่าสมัยก่อน อีกหนึ่งด้านของสงครามข้อมูลคือการโจมตีทางไซเบอร์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเสียหายต่อเครือข่ายข้อมูลการแทรกแซงระบบสื่อและการปิดกั้นแหล่งข่าว ที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อฝ่ายตนกลุ่ม 26 ชาติ ได้ยกระดับระบบป้องกันไซเบอร์อย่างมาก เพราะรับรู้ว่ารัสเซียมีขีดความสามารถด้านไซเบอร์สูง และสามารถแทรกซึมผ่านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศต่างๆ ได้ การโจมตีทางไซเบอร์ที่มุ่งเป้าไปยังสถาบันรัฐสื่อหรือระบบสื่อสารของกองทัพ มีผลทำให้ข้อมูลบางส่วนถูกหยุดชะงักหรือสูญหาย ซึ่งเป็นความเสียหายที่สามารถส่งผลต่อยุทธศาสตร์ ทหารและการตัดสินใจของรัฐบาลในช่วงสำคัญ รัสเซียเองก็ใช้สงครามไซเบอร์เป็นหนึ่งในเครื่องมือหลัก โดยตั้งเป้าเจาะระบบของสถาบันต่างๆในยุโรปและอเมริกา เพื่อขโมยข้อมูลหรือสร้างความสับสนในกระบวนการตัดสินใจการโจมตีระบบเลือกตั้งการทำให้เว็บไซต์รัฐบาลไม่สามารถใช้งานได้ และการส่งสแปมข้อมูลจำนวนมาก เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของปฏิบัติการที่ถูกใช้ในสนามไซเบอร์ความเสียหาย ประเภทนี้อาจไม่ปรากฏในรูปแบบของอาคารที่ถูกทำลาย แต่ส่งผลอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างการทำงานของประเทศต่างๆ และสร้างแรงสั่นสะเทือนทางจิตใจให้ประชาชน ในอีกมุมหนึ่งสงครามข้อมูลยังรวมถึงการแข่งขันในการกำหนดเรื่องเล่าหรือ narrative ของเหตุการณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่มีผลอย่างมากต่อการรับรู้ของคนทั้งโลกฝ่ายตะวันตกพยายามสร้างเรื่องเล่าว่ารัสเซียเป็นผู้รุกรานและความร่วมมือของ 26 ชาติ เป็นการรักษาเสถียรภาพโลกและปกป้องหลักการสากลขณะที่รัสเซียสร้างเรื่องเล่าอีกแบบ โดยมองว่าตะวันตกเป็นผู้ขยายอำนาจ โดยการสร้างปฏิบัติการล้อมประเทศอื่น และรัสเซียต้องปกป้องตนเองจากการคุกคามความแตกต่างของเรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ประชาชนในหลายประเทศมีมุมมองที่แตกต่างกันไปทำให้โลกเกิดการแบ่งขั้วในด้านข้อมูลอย่างเห็นได้ชัด ผลกระทบของสงครามข้อมูลไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระดับรัฐบาล แต่ลุกลามไปถึงประชาชนทั่วโลก ซึ่งต้องรับมือกับข้อมูลจำนวนมากที่บางครั้งยากต่อการแยกแยะว่าข้อเท็จจริงคืออะไรประชาชนในหลายประเทศอาจได้รับข้อมูลที่ขัดแย้งกัน ซึ่งส่งผลต่อทัศนคติความเชื่อ และบางครั้งสร้างความแตกแยกภายในประเทศเองการใช้ข้อมูลในการสร้างความหวาดกลัว การปั่นข่าวปลอมและการบิดเบือนเหตุการณ์ทำให้คนจำนวนมากเกิดความไม่มั่นใจในสื่อและระบบข้อมูล ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะที่ประชาชนเริ่มไม่เชื่อถือสถาบันหลักของประเทศตน สงครามข้อมูลในสถานการณ์การล้อมรัสเซียโดย 26 ชาติเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งนี้ซับซ้อนและยืดเยื้อมากขึ้น เพราะไม่ใช่เพียงการเผชิญหน้าทางทหาร แต่เป็นการต่อสู้เพื่อครองความจริงการครองภาพลักษณ์และครองจิตใจของผู้คนทั่วโลกสงครามข้อมูล จึงเป็นสมรภูมิที่มองไม่เห็นแต่มีผลกระทบลึกและกว้างขวางไม่แพ้การสู้รบด้วยอาวุธจริง